ใช้ประโยชน์จากรั้วนะคะ เราสามารถปล่อยสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ ค่ะ ถั่วฝักยาวแบบอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่บูจะมาทำค้างให้เขาไต่ค่ะ เราใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะ วัสดุเหลือใช้ค่ะ อันนี้เป็นตะข่ายค่ะ แม่บูจะเอามาผูกไว้กับรั้วนะคะ ให้ยอดของถั่วเขาไต่ไปเลยค่ะ ใช้เชือกอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะยอดเขาเริ่มไต่แล้วนะคะ มัดให้แน่น มีประโยชน์ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราปลูกผักทานเองในบ้านค่ะ นี่เป็นศัตรูของถั่วนะคะ เป็นแมลงที่ดูดน้ำเลี้ยงค่ะ ทำให้ถั่วของเรานะคะไม่ค่อยสมบูรณ์ ถั่วปลูกแบบอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่บูจะเก็บเมล็ดพันธุ์เองค่ะ ถ้าฝักแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บทานค่ะ อันนี้จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ตากแห้งค่ะ ไว้ปลูกต่อไปนะคะ เมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวค่ะ